ครับขณะนี้ฝูงชนกำลังมาที่ สถานที่ที่ถ่ายรูปกันง่ายๆสวยงามครับนะฮะ บริเวณนี้ชื่อว่าบริเวณสามเหลี่ยมทองคำนะครับ มุมนี้เป็นมุมหนึ่งฮะที่คนนิยม มาท่องเที่ยวกันนะครับ ครับ เป็นด้านหลังองค์พุทธรูปนะครับ ครับ นี่คือการแบ่งภูมิประเทศของแถวนี้นะครับนะฮะ
ครับก็ขออนุโมทนาบุญขอบพระคุณคุณประเสริฐ
เมียนมาก็อยู่ด้านซ้ายทิศตะวันออกด้านนู้นนะครับนะฮะ ที่มี อาคารลิบๆนั่นนะครับนะฮะ ส่วนถ้าเป็นด้านขวามือของเราก็จะเป็นลาวนะครับฝั่งนี้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นของไทยเราสีเหลืองเนี่ยนะครับประเทศไทยเรา นะครับ ถ้ามีโอกาสก็มาเที่ยวครับที่นี่มีโรงแรมพอสมควรนะครับ ห่างจากเชียงรายประมาณแค่20กว่ากิโลเองครับนะฮะ สามารถที่จะพักได้อย่างสบายนะครับ